สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนรับหัวตุ๊กตายองฮีหรือว่าหัวโกโกวานะครับของฟรีชิ้นนี้จำกัด 75,000 ชิ้นอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Squid Game The Final Game นะครับวิธีการทำเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรามาทางด้านขวานะครับและให้เรามาที่ของฟรีชิ้นแรกนะครับและให้เรากด E จากนั้นมันจะขึ้น quest ให้เราทำนะครับนะซึ่งตัว quest จะให้เก็บเหรียญตาทั้งหมด4 map 4เหรียญนะครับมี map อะไรบ้างไปดูกันเลย map แรกคือ map Running Head ครับเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรามาคุยกับ NPC ที่มีชื่อว่ากีฮุนให้เรากด E คุยกับกีฮุนนะครับจากนั้นเนี่ยตัวกีฮุนนะครับจะให้เราตามหากระปุกออมสินที่เป็นรูปหมูสีทองนะครับนะทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับหรือว่า 8 อันนั่นเองเราจะได้กระปุกหมูสีทองก็ต่อเมื่อเราเล่นจนจบด่านหรือว่าจนกว่าจะถึงจุดสิ้นสุดนะครับตัวเกมนี้นะครับเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะก็แค่ให้เราหาทางออกไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเรามาถึงจุดสิ้นสุดหรือว่ามาถึงทางออกแล้วนะครับมันจะมีกระปุกหมูสีทองอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราเดินไปเก็บหรือว่าเดินไปชนแล้วเราจะได้มา 1 อันนะครับจากนั้นก็ให้เราเข้าประตูสีขาวและให้เล่นจนจบนะครับนะเพื่อมาเก็บตัวกระปุกหมูสีทองอีกนะครับทั้งหมด 7 ชิ้น ผมจะไม่อัดให้ดูแต่ละด่านนะครับนะเพราะว่ามันนานและผมก็ขี้เกียจตัดต่อด้วยแค่นั้นแหละโอเคนะครับเมื่อเราเก็บกระปุกออมสินที่เป็นรูปหมูสีทองครบทั้งหมด 8 ชิ้นแล้วมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้พร้อมกับของฟรีนะครับ เหรียญตาครับพูดผิดเหรียญตานะไปดู map ที่ 2 กันเลย map ที่ 2 นั่นก็คือ Color or Die นั่นเองเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรามาคุยกับคุณกีฮุนตรงนี้นะครับให้เรากด E คุยได้เลยเมื่อคุยเสร็จแล้วจะขึ้น quest ให้เราทำทั้งหมด3 quest แบบนี้นะครับ quest แรกเนี่ยนะครับเราจะต้องให้ผีนะครับฆ่าเราทั้งหมด 3 รอบนั่นเองต่อมา quest ที่ 2 เราจะต้องเก็บแปรงทาสีทั้งหมด 5 แปรงหรือว่า 5 อันนะครับต่อมา quest สุดท้ายเราจะต้องทาสีประตูทั้งหมด 2 บานนะครับอย่างแรกเลยให้เรามากดคลิกตรงประตูตรงนี้เพื่อทำการเริ่มเกมนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้เราเดินเข้าไปด้านในและให้เรามากด E ตรงถังสีตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ถังสีสีแดงมาแล้วให้ทุกคนเดินตามผมมานะครับและให้เดินเข้ามาด้านในนี้จะเจอแปรงอันแรกให้เรากด E เก็บไปเลยต่อมาให้เราเดินมาตรงประตูสีแดงตรงนี้และให้เรากดคลิกเพื่อทำการเทสีและให้เราเข้ามาหยิบตัวไขควงตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ไขควงแล้วให้เรามาที่ท่อตรงนี้นะครับและให้เรากดคลิกเดินเข้าประตูนะครับจากนั้นเราจะเจอ obby ให้เรากระโดดเล่น obby เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อไปยังฝั่งตรงข้ามนั่นเองเมื่อเรามาถึงฝั่งตรงข้ามแล้วเราจะเจอถังสีกับแปรงอีกหนึ่งอันนะครับถ้าเกิดเราเจอผีนะครับนะวิธีการหลบก็คือให้เรานะครับไปแอบตรงจุดที่มันเป็นกำแพงสีเดียวกับเรานะครับนะซึ่งเราสามารถสังเกตได้นะครับจากตรงกำแพงที่สว่างเกินไปนั่นเองและถ้าเกิดทุกคนเดินตามในคลิปเราก็จะเจอแปรงชิ้นที่ 3 และเดินมาตรงนี้เจอแปรงชิ้นที่4นะครับต่อมาแปรงชิ้นที่5นะครับจะอยู่ข้างๆกับประตูสีแดงที่เรานั้นเปิดไว้แล้วนะครับนะให้เดินเข้ามาด้านในนี้จะเจอแปรงชิ้นที่ 5 แบบนี้เลยจากนั้นให้เราเดินมาด้านหลังนะครับจะเจอประตูสีส้มตรงนี้ให้เรากดคลิกเปิดได้เลยโอเคนะครับเมื่อเราทำ quest ทั้งหมด2 quest แล้วให้เราเดินหาผีให้ผีฆ่าแบบนี้ 3 รอบนะครับเมื่อทำครบจะได้เหรียญตาแบบนี้นะครับต่อมา map ที่ 3 นั่นก็คือ Hide or Die นั่นเองสำหรับวิธีการรับเหรียญตาอย่างแรกให้เรามาคุยกับคุณกีฮุนตรงนี้ก่อนนะครับให้กด E คุยกับกีฮุนจากนั้นเกมจะเด้งหน้าต่างแบบนี้ให้กับเรานะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับนั่นก็คือการเก็บกระปุกหมูสีทองให้ได้ 50 ชิ้นนะครับ แล้วเอามาแลกเป็นเหรียญตานั่นเองสำหรับวิธีการเก็บกระปุกหมูสีทองนะครับ เราจะได้จากการเก็บเหรียญสีดำแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีโอกาสที่เรานั้นเก็บได้ตัวพิกกี้หรือว่าตัวกระปุกหมูสีทองอยู่นะครับ เมื่อเก็บครบแล้วให้กดรูปกระปุกหมูสีทองที่อยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับ และให้เรากดปุ่มเคลมปุ่มสีเขียวตรงเหรียญตานะครับ เราก็จะได้เหรียญตาแบบนี้เลย ไปดู map สุดท้ายกันเลย map สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Epic Mini Game นั่นเองเมื่อเราเข้ามาแล้วให้เรามาคุยกับ NPC กีฮุนเหมือนเดิมนะครับ ให้เรากด E คุยและให้เรากดปุ่ม Accept นะครับนะปุ่มสีเขียวเพื่อทำการเริ่ม quest นั่นเอง ตัว quest เนี่ยนะครับจะให้เราหากระปุกออมสินที่เป็นหมูสีทองเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุก map เลยแต่ว่ารอบนี้ให้หาแค่อันเดียวนะครับตัวกระปุกหมูสีทองนะครับจะสุ่มใน map มินิเกมนะครับนะเราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับถ้าเจอแล้วก็ให้เราเดินไปเก็บนะครับเราก็จะได้เหรียญตาแบบนี้เลยเมื่อเราได้เหรียญตาครบ4 map ให้กลับมาที่ map Squid Game เหมือนเดิมแล้วเราจะได้เงินมาด้วยนะครับนะได้มาเยอะมากเลยนะครับนะตั้งอะไร3 billion นะจากนั้นให้เรามาที่ของฟรีและให้เรากดปุ่มสีเหลืองรับของฟรีได้เลยนะครับหลังจากนั้นมันจะเด้งของฟรีให้เรากดรับแบบนี้ให้เรากดปุ่มสีขาวเอาของฟรีได้เลย เรียบร้อยนะครับได้ของฟรีมาแล้ววิธีการรับหัวโกโกวาก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ bye